สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง หุ้นจีน วี ไอ พี นะคะเช้าบ่ายนะคะวันที่สี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับทุกคนวันพุธ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคน สักครู่นะคะทุกคนค่ะ เราไปดูวันที่สามก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุด วันที่สามใจให้เด่นอยู่ที่สี่และสามนะคะรอบเช้ามาเจ็ด เก้า สอง สี่ แปดเด่นมาสี่เข้าคู่สี่ แปด แปด สี่เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเข้าคู่เดี่ยวทุกคน รอบบ่ายจะให้ห้าและสี่มาสาม เก้า สี่ เก้า ศูนย์เด่นมาสี่นะคะ เอ่อ สี่ เก้า เก้า สี่บ่ได้จับให้จับแต่แต่สี่ หกพี่น้อง กลับหัวนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลขแปดรอบบ่ายหลุดนะคะสามหลุดพี่น้องมานี่เอา ไปรุ่นต่อคือเก่าพี่น้องวันที่ วันที่สี่ใจขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะคะจากที่ใจคำนวณได้ใจได้เด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกคนค่ะว่า ท่านสิมักบอสิชอบบอศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ค่ะเก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สาม สาม เก้า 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 เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า หก หก เก้าเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามค่ะ สี่นะคะสี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ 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 สาม สาม สี่ สี่สองสองสี่ สี่แปดแปดสี่ สามศูนย์ศูนย์สาม สามเก้าเก้าสาม สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามหกหกสาม ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ ทุกท่านค่ะว่า ว่าพี่น้อง สิมักบอเนาะค่ะพี่น้อง มักค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนเรามาดูคู่ตัวเด่นกัน ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สาม สาม เก้า สี่กับสาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า สาม เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูเผื่อจะชอบนะคะ เลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่สี่กับเก้า วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลขสี่กับเลขเก้า เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนค่ะ ศูนย์กับเก้าและสี่กับเก้าเป็น ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นทั้งศูนย์ สองข้อ สองคู่ เก้าค่ะ เก้า สี่ สี่ เก้า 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 ติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่น ติด เท่านี้ละพี่น้อง เด่นรอบบ่ายสี่และสามเป็น สี่ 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 เก้า ติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่น สามค่ะ สาม สี่ สี่ สาม สาม เก้า เก้า สาม ติดคู่ตัวเด่นทั้ง สี่ สาม ทั้ง สาม สี่ เก้า ทั้ง สี่ สาม ทั้ง สาม เก้า พี่น้องเพิ่นสิให้มานะ เพิ่นสิมาให้เฮาบ่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็ติดคู่ตัวเด่นหลายแท้ จะตามต่อหรือว่าจะพักผ่อน <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้ปังๆกันทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา บางวันก็หลุด บางวันก็เข้าทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุผู้สุคนได้อพี่น้องเด้อ มักคู่ใดก็ขอให้เข้าทุกคู่พี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ